นายศุภชัยใจสมุทร สสบัญชีรายชื่อพรรคภูมิใจไทยและประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติกัญชากัญชง โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ระบุว่าภูมิใจไทยสนับสนุนการใช้กัญชาเพื่อการแพทย์เท่านั้น ผมขอขอบคุณกับทุกความห่วงใยที่มีต่อนโยบายเสรีกัญชาเพื่อการแพทย์ ขอย้ำว่านโยบายของพรรคภูมิใจไทยนั้นเป็นไปเพื่อส่งเสริมสุขภาพของประชาชนและเป็นโอกาสทางเศรษฐกิจโดยตั้งอยู่บนสุขภาพที่ดีขึ้นของประชาชน เราเน้นย้ำเรื่องนี้มาโดยตลอด อย่างไรก็ตามมาถึงปัจจุบันมีการนำกัญชาไปใช้ผิดวัตถุประสงค์ นำไปใช้เพื่อการนันทนาการ ซึ่งไม่เป็นไปตามเป้าหมายของพรรคภูมิใจไทย ทั้งการใช้ในทางที่ผิดยังมีความเสี่ยงเป็นการกระทำผิดกฎหมาย ทั้งนี้เมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมารัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้ลงนามในประกาศกระทรวงสาธารณสุขเรื่องสมุนไพรควบคุมกัญชา พอศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยที่พิจารณาเห็นว่ากัญชาเป็นสมุนไพรที่มีค่าต่อการศึกษาหรือวิจัย มีความสำคัญทางเศรษฐกิจเพื่อประโยชน์ในการคุ้มครองและส่งเสริมการใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืน อาศัยอำนาจตามความในมาตรา สี่ มาตรา สี่สิบสี่ มาตรา สี่สิบสาม วงเล็บ สาม และวงเล็บ ห้า แห่งพระราชบัญญัติส่งเสริมและคุ้มครองภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขโดยคำแนะนำของคณะกรรมการคุ้มครองและส่งเสริมภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยจึงออกประกาศไว้ ให้กัญชาหรือสารสกัดจากกัญชาซึ่งเป็นพืชในตระกูลแคนนาบิสเป็นสมุนไพรควบคุม ให้ผู้มีอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปสามารถครอบครองใช้ประโยชน์ดูแลเก็บรักษาขนย้ายจำหน่ายสมุนไพรควบคุมตามข้อหนึ่งได้ยกเว้นการใช้ประโยชน์ในที่สาธารณะการใช้ประโยชน์ในหญิงตั้งครรภ์หรือให้นมบุตรการจำหน่ายให้กับผู้ที่มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี สตรีมีครรภ์หรือสตรีให้นมบุตร อนุญาตให้ผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรมแพทย์แผนไทยแพทย์แผนไทยประยุกต์ผู้ประกอบโรคศิลป์สาขาการแพทย์แผนจีนและหมอพื้นบ้านตามกฎหมายว่าด้วยวิชาชีพการแพทย์แผนไทยสามารถใช้ประโยชน์จากสมุนไพรควบคุมตามข้อที่หนึ่งให้กับผู้ป่วยของตนและประกาศฉบับนี้ให้ใช้บังคับตั้งแต่วันถัดไปจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษา โดยมีโทษทางอาญาและมีความผิดตามมาตรา เจ็ดสิบแปด พรบคุ้มครองและส่งเสริมภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยมีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีหรือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับแปลความว่าการสูบในที่สาธารณะเท่ากับมีความผิดการให้ผู้มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีมีความผิด การจำหน่ายให้สตรีมีครรภ์สตรีให้นมบุตรมีความผิดและความผิดนั้นมีโทษกำหนดชัดเจนซึ่งผู้บังคับใช้กฎหมายตำรวจเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองสามารถดำเนินการตามขอบข่ายอำนาจที่กำหนดได้ทันทียังไม่นับรวมประกาศที่ออกมาจากหน่วยงานต่างๆอาทิ ประกาศของกรมอนามัยเรื่องการสร้างความรำคาญประกาศของกรุงเทพมหานครเรื่องการห้ามใช้กัญชาในโรงเรียนประกาศของผู้ว่าราชการจังหวัดเรื่องการห้ามใช้กัญชาในสถานที่ราชการเป็นต้น อีกแง่หนึ่งคือเรามีกฎหมายในการควบคุมการใช้กัญชาแล้วหาได้ปล่อยปละละเลยเพื่อการนันทนาการอย่างกว้างขวาง ทว่าการที่ปรากฏภาพข่าวการใช้เพื่อความบันเทิงนั้นเป็นเรื่องที่พรรคภูมิใจไทยไม่สบายใจเช่นเดียวกับสังคมที่กำลังช่วยกันหาทางแก้ไขในฐานะที่กระผมเป็นประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติกัญชากัญชงได้นำข้อมูลข่าวสารที่เกิดขึ้นไปพิจารณาเพื่อออกพระราชบัญญัติให้เกิดการใช้กัญชาอย่างเหมาะสมแล้วคาดว่าในเดือนสิงหาคมนี้จะแล้วเสร็จโดยมั่นใจว่าเนื้อหาที่ออกมานั้นสอดคล้องกับความต้องการของสังคมเนื่องจากเป็นกฎหมายที่ผ่านการมีส่วนร่วมและพิจารณาจากทุกฝ่ายอย่างครบถ้วน ระหว่างนี้เราจะผลักดันให้มีการออกประกาศกระทรวงต่างๆออกมาเพื่อแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าและเป็นการยืนยันเจตนารมณ์ของนโยบายกัญชาเพื่อการแพทย์ขอย้ำว่าพรรคภูมิใจไทยไม่ได้นิ่งนอนใจและกำลังเดินหน้าเพื่อให้นโยบายของพรรคเป็นประโยชน์แก่ประชาชนสูงสุด